สวัสดีครับ แอล แอล เอ็ม ลิลูมู ฟาร์ม พาทัวร์ ครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ลัมปีสกิน นะครับ ก็ เราฉีดทั้งหมด ผ่านไป สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็ มาแบ่งปันข้อมูลนะครับ คืออย่างนี้ครับ คอกของเราอยู่ในภาคอีสาน อยู่ใน จังหวัดมหาสารคาม ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ สีแดงเลยนะครับ หรือว่าอัตรา วัวติดเชื้อ หรือว่าติดโรค ลัมปีสกินค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็ มีวัวที่ที่ตายไปแล้วด้วยเหมือนกัน อันช่วงที่วัวกำลังเป็นนะ คอกของเรายังไม่เป็น เราก็ต้อง รีบตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะต้องฉีดวัคซีนให้ให้ไวที่สุดนะครับ ก็เราก็ฉีดไปนะครับ วัวของเราทุกตัวก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะชี้แจงให้ให้เกษตรกรทุกท่านได้ทราบก็คือ ก่อนหน้าก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนเราไม่เรา เราไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องเขาเรียกว่าไง อ่าก็ต้องเสี่ยงดู นะครับ ก็ปรากฏว่าก็มีตัวหนึ่ง น่าจะอมโรคไว้ หลังจากที่ฉีดได้สองวัน ตุ่มค่อยๆเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่มีตุ่มนะครับ ตุ่มเริ่มเกิดขึ้นหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนี้นะครับ ก็อ่ามันก็ทำให้เรารู้ว่าเออ ตัวนี้อาจจะอมโรคไว้นะครับ เมื่อย้อนไปดูก่อนที่เราจะฉีดนะครับ ก็วัวที่ มีตุ่มนั่นแหละ ก็คือว่า อ่า อ่าซึมก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะฉีดวัคซีน สาม วันซึมก่อนนะครับ อ่าเป็นวัวที่ซึมไม่ค่อยไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ฉีดยาแก้ไข้อาการมันก็ดีขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นเรารีบเอาวัคซีนมาแล้วก็ฉีด แล้วก็ทำให้ อ่าตุ่มเขาเกิดขึ้นหลังจากจะฉีดวัคซีนนะครับ ก็ หมายถึงว่าเราก็ต้องเสี่ยงนะครับ ช่วงที่โรคระบาดกำลังเกิดขึ้นในภาคอีสาน เราก็ต้องกล้าเสี่ยงในสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะครับ จะมารีรอ จะมารออะไรไม่ได้ เพราะว่าวัวเราค่อนข้างที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ตัวที่เป็นเราก็รักษาตามอาการนะครับ ก็เราก็ฉีดยา โปรแกรมทั้งหมด สี่ วันนะครับ ฉีดติดต่อกัน สาม วัน แล้วก็เว้น หนึ่ง วัน และวันที่สี่เราก็ฉีดอีกใช้ยา สี่ ชุดด้วยกัน นะครับ สี่ ตัวด้วยกัน ก็เดี๋ยวข้อมูลยังไงก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้สมุนไพร ยาเขียวตามใบโพหลังจากนั้นก็ให้ วันละ สิบเม็ดอะไรเงี้ยเช้าเย็นนะครับ อันนี้ก็คือมาแบ่งปันให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ก็แนะนำนะครับ ฉีดได้แล้วครับ เพื่อผลประโยชน์ของ วัวของท่านเองนะครับ งั้นสวัสดีครับ